ริดสีดวงภัยใกล้ตัวที่หลายคนไม่ทันระวัง ริดสีดวงรักษาไม่หายจริงหรือเปล่า เช็คด่วนเลยค่ะ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ ขับถ่ายเป็นเลือด มีติ่งโผล่เช็ดก้นลำบาก สกปรกระหว่างวัน มีอาการแสบคัน หรือมีอาการเจ็บปวดที่บริเวณทวารหนัก ริดสีดวงทวารเนี่ยถ้าใครเป็นแล้วเนี่ยก็จะรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันของใครหลายคนค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยกล้าบอกใครค่ะ อายค่ะ บางคนเนี่ยเริ่มจะมีอาการเจ็บแสบคันนะคะ แล้วก็ปวดตรงบริเวณทวารหนัก แล้วบางคนเนี่ยถึงขั้นขับถ่ายเป็นเลือดค่ะ แต่ใครที่เป็นแล้วหรือกำลังจะเริ่มเป็นเนี่ยก็อย่าเพิ่งนอยไปค่ะ เพราะว่าอาการเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่คุณคนเดียว ใครๆก็เป็นได้นะคะ และที่สำคัญค่ะริดสีดวงทวารมีวิธีฟื้นฟูดูแลให้สามารถกลับมาเป็นปกติได้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าริดสีดวงทวารมีกี่ระยะ และมีวิธีฟื้นฟูดูแลอย่างไรริดสีดวงทวารหรือ hemorrhoid เนี่ยก็คือติ่งเนื้อหรือกลุ่มก้อนเนื้อที่จับตัวกันเป็นก้อน ซึ่งเกิดจากการอักเสบของหลอดเลือดดำที่อยู่ตรงประตูทางออกสุดท้ายของลำไส้ใหญ่ค่ะ ซึ่งถ้าอักเสบมากๆก็จะโผล่ออกมาข้างนอกนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็จะเป็นอยู่ข้างในค่ะ ซึ่งริดสีดวงนะคะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ก็คือริดสีดวงภายในแล้วก็ริดสีดวงภายนอก มีลักษณะแตกต่างกันดังนี้ค่ะริดสีดวงภายในก็คือริดสีดวงที่เกิดขึ้นบริเวณปลายสุดของลำไส้ค่ะ เหนือรูทวารเข้าไปข้างในค่ะ ลักษณะของติ่งเนี่ยจะไม่ได้ยื่นออกมาข้างนอกค่ะ จะอยู่ข้างในตรงบริเวณทางออกของทวารหนัก แล้วก็ไม่ได้มีอาการแทรกซ้อน อาการปวด อาการเจ็บ หรืออาการข้างเคียงอื่นที่ทำให้เกิดอันตรายได้ แต่หากเราปล่อยไปนานๆเนี่ยแผลตรงนี้ก็อาจจะขยายใหญ่ขึ้นจนเกิดอันตรายได้ค่ะริดสีดวงภายนอกนะคะ ก็คือริดสีดวงที่โผล่ออกมานอกทวารหนักค่ะ เป็นติ่งยื่นออกมายื่นมากยื่นน้อยแล้วแต่ระยะค่ะ ซึ่งไอติ่งที่ยื่นออกมาตรงนี้นะคะ ก็คือก้อนเนื้อที่ถูกปกคลุมด้วยหลอดเลือดค่ะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็มีอาการอักเสบ บางคนเนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนถึงขั้นมีเลือดซึมออกมาด้านนอกเลยค่ะ สาเหตุของการเกิดริดสีดวงทวารนั้นมาจากทั้งปัจจัยภายในและภายนอกค่ะ เช่น พันธุกรรมของผู้ป่วยหรือพฤติกรรมของการขับถ่ายบางอย่าง เช่น การเบ่งอุจจาระนานๆ เบ่งอุจจาระไม่สุด ผู้ที่มีอาการท้องผูกเป็นประจำเนี่ยอุจจาระจะแข็งจนบาดและเสียดสีตรงบริเวณทวารหนัก ก็จะทำให้เกิดแผลริดสีดวงได้ค่ะ ผู้ที่มีพฤติกรรมชอบอ่านหนังสือหรือเล่นโทรศัพท์ขณะที่เข้าส้วมหรือถ่ายอุจจาระอยู่ทำให้ลำไส้ส่วนปลายทำงานหนักแล้วก็กระตุ้นการเกิดริดสีดวง ผู้ที่มีอาชีพต้องยืนนานๆทำให้เลือดเนี่ยไม่ไหลเวียนย้อนกลับ ผู้ที่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีทำให้มีอาการท้องมานมีน้ำในช่องท้องมาก ผู้ที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นริดสีดวง พบยีน FOXC2 นะคะซึ่งอยู่ในโครโมโซมคู่ที่ 16 มีผลต่อการเจริญเติบโตของอวัยวะรวมถึงการขยายตัวของหลอดเลือดดำซึ่งก็อาจจะมีความเสี่ยงให้เป็นริดสีดวงได้ง่ายค่ะ จากสาเหตุเหล่านี้จะทำให้เราเห็นว่าโรคริดสีดวงทวารเนี่ยใครๆก็เป็นได้ค่ะ เป็นได้ง่ายมากเลยนะ แม้ว่าเราเนี่ยจะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ ก็อาจจะหนีไม่พ้นค่ะ บางคนก็โชคร้ายว่าโดนถ่ายทอดทางพันธุกรรมบ้าง ดังนั้นเนี่ยริดสีดวงเนี่ยถ้าเรา รู้วิธีการรับมือและแนวทางในการรักษาป้องกันไว้ก่อนเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ อาการริดสีดวงเนี่ยแบ่งออกเป็น 4 ระยะค่ะ ระยะแรกเนี่ยจะอุจจาระมีเลือดซึมออกมาค่ะ แต่ว่าหัวเนี่ยยังไม่ออกมา ยังไม่มีติ่งโผล่ออกมาค่ะ ระยะที่2เนี่ยเริ่มจะมีหัวโผล่ออกมาแต่ลักษณะนิดนึงค่ะ แล้วก็จะหดกลับเข้าไป ระยะที่3เนี่ยเวลาถ่ายมีติ่งโผล่ออกมา แต่เราต้องดันกลับเข้าไปเองนะคะ ก็คือมีติ่งยื่นออกมามากกว่าระยะที่ 2 และระยะสุดท้ายค่ะ ระยะที่ 4 ก็คือมีติ่งโผล่ออกมาค่ะ แล้วก็ดันเข้าไป แล้วจะเกิดอาการระคายเคือง บางคนเนี่ยก็จะเจ็บแล้วก็ปวดทรมานมากๆเลยค่ะ และระยะสุดท้ายค่ะ ระยะที่ 4 ค่ะ ก็คืออาการหนักที่สุดเลยก็คือจะมีติ่งโผล่ออกมา แล้วก็ดันกลับไปแล้วดันไม่เข้าค่ะ บางคนเนี่ยก็จะมีอาการระคายเคือง ปวดเจ็บทรมานมากๆเลยค่ะ ใครที่พยายามมาทุกวิธีแล้วแต่ก็ยังไม่ดีขึ้น ไม่เห็นผล ไม่ว่าจะเป็นการซื้อยามาทานเอง ซึ่งก็ใช้เวลานานนะคะ กว่าจะหายนะคะ ลองมาหลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ทั้งยาสอด การนั่งแช่น้ำอุ่นน้ำเย็นนะคะ หรือการพบคุณหมอแผนปัจจุบันเพื่อผ่าตัดก็ยังกลับมาเป็นเหมือนเดิม ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ วิธีแก้ปัญหาริดสีดวงที่ต้นเหตุเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิด ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องรัดยาง ไม่ต้องเลเซอร์ หรือฉีดยาแค่บรรเทาแค่ภายนอก สุดท้ายก็กลับมาเป็นใหม่ ลองจินตนาการดูช่วงชีวิตที่คุณเนี่ยไม่ต้องมาคอยแบบทนทรมานกับอาการเจ็บปวดที่ไปเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าเราจะอยากทำอะไรก็ไม่ค่อยคล่องตัวมีข้อจำกัดไปซะหมดทุกอย่าง ลองตัวนี้เลยค่ะ ริซซี่ตา Khunsumrit ได้รับการรับรองและงานวิจัยจากแพทย์แผนปัจจุบันและแผนโบราณ โดยได้รวมสมุนไพรที่โดดเด่นไว้มากมายเลยค่ะ อย่างเช่น สมอไทย สมอพิเภก มะขามป้อม เมื่อ 3 ตัวนี้เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าตรีผลา ซึ่งจะเด่นมากๆในเรื่องของการกระตุ้นการขับถ่าย และปรับสมดุลธาตุในร่างกายเนี่ยให้มีความแข็งแรงขึ้น ขับของเสียล้างพิษ ดีท็อกซ์ลำไส้ทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยสะอาด ล้างเมือกมันตะกันหรือเนื้องอกต่างๆ ลดกลไกการอักเสบ สมานแผลริดสีดวงทวารทั้งภายในแล้วก็ภายนอก ปรับสมดุลการขับถ่ายคนที่ท้องเสียบ่อยเกินไปค่ะ หรือว่าท้องผูกมากเกินไป ให้เราเนี่ยขับถ่ายได้พอดีค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเขามีสารต้านอนุมูลอิสระที่ป้องกันการเกิดเนื้องอกแล้วก็เนื้อร้ายได้ค่ะ ต่อมาค่ะยังไม่หมดคือตัวโรสแมรี่ค่ะ ช่วยลดอาการอักเสบของแผลริดซี่ในร่างกาย แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ ของไทยเราที่ช่วยลดการอักเสบได้ดีก็คือใบบัวบก ช่วยทำให้เจ้าติ่งเนี่ยมีขนาดเล็กลงยุบลงสุดท้ายฝ่อไปเองค่ะ และสุดท้ายค่ะ ตัวเด่นเลยคือผักแพรวช่วยลดปัญหาท้องผูกแล้วก็แก้ปัญหาติ่งได้เช่นเดียวกัน ลูกค้าหลายคนเนี่ยได้ลองทานบอกว่าทานแค่ 3 วันคือรู้เรื่องเลย เลือกสมุนไพร Khunsumrit เพราะเราเข้าใจเรื่องสุขภาพ